ดีครับ มื้อนี้น้องเอาแอร์มาส่ง แอร์ของอะไรนี่ ค่าแร่ <laughs> ครับ ใครอยากได้แอร์สนใจติดต่อเลยนะครับ เด้อ ทักในข้อความเลย <laughs> แอร์มือสอง หลายยี่ห้อ สอบถามมาได้ครับ บ่มีเงินซื้อมือแรกก็ซื้อมือสอง <laughs> มือแรกก็หลายตังค์ครับ ได้แอร์คุณภาพ ต้องแอร์แบรนด์สีดังๆ แนวหนึ่งนะครับ ไว้ใจในการทำงาน อากาศแฮงฮ้อน โอ้ย แอร์ผมน็อก อยู่ในห้องทำงานครับ ผู้ใดสนใจก็ทักในข้อความได้ครับ ถามรายละเอียดเลยตรงนี้ เดี๋ยวผมถามน้องชายให้ เพราะว่าหมอไปรับซื้อแอร์อยู่นำสถานที่ต่างๆ นะครับ สนใจติดต่อกันได้ครับ แอร์มือสอง แอร์มือสอง ลืมบอกไปครับ เมื่อกี้มีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะครับ แบรนด์ของญี่ปุ่น แบรนด์ทางยุโรปนะครับเนาะ แอร์ก็สิมีหลาย BTU มีตั้งแต่ 9,000 BTU 12,000 13,000 18,000 20,000 BTU แล้วแต่ขนาดของห้องนะครับ หรือว่าไผสิขายก็ติดต่อมาครับ แอร์บ่ได้ใช้ แอร์เก่า <laughs> แอร์มือสองนะครับเนาะ ได้แอร์คุณภาพมันก็ เฮาก็ใช้งานได้โดน บ่ต้องได้เปลี่ยน ปัญหาขัดข้องต่างๆ ก็สิน้อยนะครับ นี่คือแอร์มือสอง ที่บอกไปแล้วครับว่าไผมีแอร์มือสองสิขาย หรือว่าอยากได้แอร์มือสอง แบรนด์นั้นแบรนด์นี้นะครับเนาะ ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ ขนาด BTU เท่านั้นเท่านี้นะครับ สภาพพอใช้แบบคัดเกรดนะครับ จากช่างแอร์ผู้มีความชำนาญ ส่วนตัวละ ติดต่อเข้ามาครับ ทางอินบ็อกซ์หรือว่าโทรศัพท์สอบถามกันได้ แอร์มือสองครับ สั่งตรงจาก พอดีน้องชายมันไปรับเหมานะครับ ซื้ออุปกรณ์ต่างๆ นะครับ จากร้านค้า จากธุร เอิ้นหยังก่อนล่ะ ธุรกิจ ร้านค้าต่างๆ ที่เลิกนะครับ ที่เซาดำเนินการต่อ เขาก็ขายม้วนแอร์นี่เป็นของมือสองไปนะครับเนาะ อาจจะได้ก็ติดต่อกันเข้ามาครับ สนใจอยากได้แอร์มือสองนะครับ พร้อมติดตั้งให้ได้ หรือว่าราคาเฉพาะเครื่องนะครับ มีครบเซต รีบงรีโมทนะครับ ตรวจเช็คสภาพก่อนส่งนะครับ ราคาเป็นกันเองที่สุดนะครับ สมมติสำหรับราคานี่ สำหรับมือสองคุณภาพคัดเกรดนะครับ คัดเกรด ยังใหม่ๆ นิ่งๆ นะครับ สำหรับผู้มีเงินซื้อของใหม่ อันซื้อก็ต้องดาวน์ ตัวนี้แอร์ 2011 แอร์ปีต่างๆ นะครับ คำนวณค่าไฟนะครับ ต่อปีนะครับ ถ้ามันได้จั่งซี้มันไคอยู่นั่นแหละ <laughs> โอเคครับ ตอนนี้สำหรับอุปกรณ์กินไฟ แอร์มือสอง สนใจติดต่อเข้ามาครับ ไผอยากขายก็ติดต่อเข้ามา แอร์อยู่เฮือนแล้วบ่ได้ใช้ว่าซั่น ติดต่อเข้ามาครับ ไปประเมินราคาโดยช่างผู้ชำนาญงาน ช่างแอร์ในตำนานนะครับเนาะ อันนี้คือเรื่องราวของแอร์นะครับ แอร์มือสองเด้อพี่น้อง ติดต่อ สนใจติดต่อเข้ามา เดี๋ยวสิจัดหาให้ เอาตามความต้องการ ขนาด BTU ยี่ห้อต่างๆนะครับ จัดส่งได้นะครับ แอร์มือสอง